เรื่องของกำลังซื้อที่ลดลงตามภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวและความเข้มงวดของสถาบันทางการเงินค่ะส่งผลกระทบเต็มๆกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างที่จังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้ผู้ประกอบการสะท้อนว่าบ้านนั้นขายยากขึ้นจึงเรียกร้องให้ภาครัฐออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นยอดขายและเพิ่มกำลังซื้อค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นบ้านราคาตั้งแต่ 4 ล้านถึง 5 ล้านบาทแม้ว่าจะได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าที่พอมีกำลังซื้อค่ะแต่กลับพบว่าบ้านหลายโครงการที่สร้างแล้วเสร็จพร้อมโอนให้กับลูกค้าหลายโครงการยอดจองและยอดขายยังต่ำกว่าเป้า เจ้าของโครงการมองว่าปัจจัยที่ทำให้ยอดขายลดลงเกิดจากปัจจัยทั้งภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวกระทบกับรายได้ผู้บริโภคมีทั้งปัญหาหนี้ครัวเรือนเครดิตบูโรและสถาบันทางการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อจนส่งผลกระทบกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยตรง
เพราะว่าจริงๆความจำเป็นและความต้องการในการจะมีบ้านเนี่ยโดยเฉพาะบ้านสำหรับ segment ทั่วๆไปของ คนส่วนใหญ่นะครับซึ่งอยู่ไม่เกิน3ล้านบาท หรือในจังหวัดนี้เองก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน4ล้านบาทนะครับก็เป็นเรื่องของความสามารถในการกู้นั่นเองนะครับก็จะเติมรายได้เขาอย่างไรหรือว่าจะด้วยลด เกณฑ์ในการพิจารณาภาระหนี้เขาอย่างไรตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ก็เป็นความหวังนะครับในการที่ผู้ประกอบการเองก็ถ้าหากคิดว่ามีมานะครับมีมาช่วยเนี่ยมองไปเองจากสถานการณ์ตรงนี้ที่บอกขอรอดูข้อมูลเนี่ยเพราะยังหวังว่าไตรมาส 3ไปอาจจะมีอะไรที่มันดู กระเตื้องขึ้น
นักธุรกิจบอกว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาเติบโตค่ะแต่ว่าเป็นการเติบโตแบบเปราะบางหลังจากที่ยอดขายลดลงส่งผลให้ปีนี้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ระมัดระวังในการลงทุนทำให้ไม่มีโครงการใหม่เกิดขึ้นเงินกู้ซื้อบ้าน ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการผ่อนคลายมาตรการความเข้มงวดของสถาบันทางการเงินซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนกำลังซื้อ
อาจจะเป็นนโยบายเกี่ยวกับ การปล่อยกู้บ้านในภาพรวมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไปบังคับแบงค์หรือว่าเสนอแบงค์ได้หรือเปล่าก็คือว่าการผ่อนปลนเงื่อนไขของความเข้มงวดในการปล่อยกู้ของบ้านนะครับแต่ซึ่งตัวนี้อย่างที่แจ้งไปก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าหนี้เสียมันเยอะนะครับแต่ว่าถ้าสามารถจะผ่อนปลนได้ผมว่า มันทำให้ทุกอย่างมันโฟลว์ขึ้นเพราะว่าอสังหามันเป็นพื้นฐานของการสร้างงานการซื้อขาย ส่วนหนึ่งของประเทศนะครับถ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีการเติบโตเนี่ยภาคอื่นก็จะเติบโตตามได้น้อย
ด้านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาบอกว่าการเติบโตของธุรกิจอสังหาที่ชะลอตัวไม่มีโครงการใหม่เกิดขึ้นผู้ประกอบการก็เลยนำบ้านค้างสต็อกตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2566 ที่มีอยู่มากกว่า 4,000 ยูนิตออกมาขายเพื่อเป็นการลดภาระต้นทุนค่ะและถือเป็นโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ต้องการซื้อบ้านเพราะว่ามีราคาถูกกว่าบ้านที่ขึ้นในโครงการใหม่
ตอนช่วงครึ่งปีแรก ก็ ยอด คงเหลือขายก็อยู่สัก 4,000 กลางๆนะครับ พอช่วงท้ายปีก็เหลืออยู่ประมาณสัก 4,000 ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าการระบายก็ จริงๆเราก็จะบอกว่าการระบายเนี่ยเป็นปกตินะครับที่ยอดระบายของสงขลาหาดใหญ่มียอดจำหน่ายอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว
การขยายตัวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาเริ่มมาตั้งแต่ปี 2564 นับตั้งแต่โควิด -19 คลี่คลายนะคะทำให้ผู้ประกอบการหันมาสร้างบ้านขายมากขึ้น แล้วก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูงค่ะทำให้ตลอด 3 ปีที่ผ่านมามีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มพื้นที่ส่งสัญญาณล้นตลาดหรือว่า Oversupply